เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ ยู ไอ ดี ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ ห้าพัน บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่แบบรอติดตามตั้งแต่เช้านะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมมีปัญหาเรื่องสายตานิดหน่อยนะครับตอนเช้าก็เลยแบบว่าไปหาคุณหมอมานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็โอเคปกติดีแล้วนะครับผมก็เลยมาอัปเดตให้ฟังกันอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังทันอยู่นะโอเคฮะก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆบ้างครับผมไปกันเลย เอาละครับผมสำหรับกิจกรรมแรกนะครับผมก็คือให้เรามาที่ร่างพอนเทล่านั่นเองนะครับผมแล้วก็อ่าหรือเราจะกดตรง quest ก็ได้นะครับแล้วเราเดินมาตรงที่มันมีต้นซากุระนะครับอ่ามีต้นซากุระตรงนี้เลยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยให้เราทำการ skill ลงไปที่ต้นไม้นะครับก็จะมีเจ้าตัวผีกระดาษโผล่มานั่นเองนะครับผมซึ่งผีกระดาษตัวนี้เนี่ยจะเกิดทุกๆหกสิบวินาทีนั่นเองนะครับก็ให้เราทำการตีไปนะครับแล้วก็จะได้เป็น Magic Paper Box นะครับผมตัวนี้นะฮะก็จะเป็นกล่องที่เราสามารถที่จะเก็บได้นะครับวันละสองกล่องนั่นเองนะครับซึ่งข้างในนี้ก็จะมีการแบบว่า random ของต่างๆนะครับตามที่ list ไว้นะฮะแล้วก็จะได้ไอตัวแฟนตาซีซากุระด้วยนะครับซึ่งแฟนตาซีซากุระตัวนี้เนี่ยเมื่อเราจิ้มแล้วกดใช้นะครับมันจะวิ่งเข้าไปในเมืองพอนเทล่านั่นเองนะครับและให้เราเนี่ยเอาไอตัวแฟนตาซีซากุระเนี่ยไปแลกรับของรางวัลได้ครับอ่ะมาดูกันว่าแลกตรงไหนครับนี่อันนี้คือแบบกดใช้แล้วมันเดินมาให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ เดินมาปุ๊บนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะพอเราคุยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีให้แลกเป็น Spring Sakura Hairpin นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมี status บอกเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะฮะตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถทำแล้วก็มาแลกได้นั่นเองครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราทราบเรื่องอ่ากิจกรรมตัวที่ตีร่างพรไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีแพ็กเกจอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับสำหรับสายเปย์นะครับผมนั่นก็คือแพ็กเกจตัวนี้เลยครับนี่สงกรานต์เชสนะครับผมอ่าก็มันจะซื้อได้หกสิบครั้งครับอันนี้ผมแอบกดไปทีนึงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะนะครับซึ่งในกล่องนี้นะฮะมันก็จะได้เป็นตัว Georgia's Card Set นะครับหนึ่งอันนะครับแล้วก็ Nolan Card เนี่ยสุ่ม สี่สิบถึงหกสิบ ชิ้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในการออกนั่นเองนะครับผมมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะได้เป็น Poker Card Set นะครับก็คือเป็นการ์ดสีเขียวนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Tarot Card Set นะครับเป็นการ์ดสีฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Ancient Magic Card Set นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดสีฟ้า แต่ว่าถ้าได้ตัวที่เรายังไม่มีเนี่ย ก็คือเราจะได้ปลดล็อกด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็น Shine Hole Aquarius นะครับ อันนี้จะเป็นพวกส่วน Headwear ต่างๆนะครับ และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น Pyro Pieces นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Headwear เหมือนกันนะครับ และยังมีโอกาสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้การ์ด Exclusive Oracle นั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้คือแบบว่าลุ้นได้แบบหลายต่อมากนะครับ กล่องนี้ ถามว่าคุ้มไหมนะครับ สำหรับ ผู้เล่นที่อยากจะเร่งการเปิดการ์ดนะครับ บอสอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเติมได้ แต่ว่า ทุกๆอย่างเนี่ยสามารถหาได้ในเกมได้นะครับ ยกเว้น Pyro Pieces นะครับผม อ่า แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเอาลง Exchange ได้นะครับ เออ นะ ผมจะรีวิวให้ดูแค่สามกล่องพอ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอยากเติมเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ สงกรานต์เชสตัวนี้นะ ซื้อมาสามกล่องนะครับ ก็เก้าสิบแมวนะครับ อืม เหมือนเปิดกาชาแบบสามทีเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรไหมปุ๊บ อ่า ผมก็จะได้เป็นแบบ อันนี้คือเกลือขั้นสุดเลยนะครับ เพราะว่า อ่า Georgia's Card Album เนี่ย อันนี้คือการันตีอยู่แล้ว โนแลน การันตีอยู่แล้ว สี่สิบถึงหกสิบ ชิ้น ผมได้มา สี่สิบห้า โป๊กเกอร์ โป๊กเกอร์เนี่ยเป็นอันที่ออกง่ายที่สุดนะครับ คือมันแบบถ้าเกลือก็คือโป๊กเกอร์นี่แหละนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเกลือเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาดูกล่องที่สองนะครับ ไป ปุ๊บอุ้ย หุ้ย ผมมาว่า Shine Hole Aquarius ครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้เป็น Headwear นะครับ เป็นส่วนหางนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบว่า เพิ่ม Magic Pen สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็บวก status ทุกอย่าง สาม ด้วยนะฮะอุ้ย น่ารักอยู่นะ เออ นะครับ แล้วก็ฝากสมุดได้ Attack หก M Attack หก นะฮะ เออ อันนี้ถือว่าดวงดี อันนี้ถือว่าดวงมา นะ เออ เพราะมันโอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค อีกกล่องหนึ่งกล่องสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันปุ๊บ อ่า อันนี้ก็จะได้เป็น Tarot Card Album การ์ดฟ้านั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดให้ดูคร่าวๆแค่สามกล่องนะครับ อ่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเยอะกว่านี้หรือว่าแบบเปิดแล้วได้อะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างนะ โอเคครับ ฝากสมุดไปเลย เอ ที เค หก M Attack หก ได้เดฟด้วย โคตรแจ่มนะครับ โอเคฮะ จัดไปนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สองกิจกรรมนะครับผมง่ายๆเลยก็คือไปตีห้างพรนะครับ ได้วันละสองกล่องนะฮะ แล้วก็ไอตัวแพ็กเกจสงกรานต์เชสนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปเปิดหาโนแลนหาการ์ดต่างๆได้นั่นเองครับ โอเคฮะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยที่ลงช้าไปนิดนึงนะครับผม โอเคฮะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ